สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับ Manon Channel นะครับ คลิปนี้นะครับมีชุดแต่งรีโว่นะครับ เป็นอุปกรณ์แต่งรีโว่ของ Majorette นะครับนี่จากเพจ Diecarism นะครับอ่าเพจเก่าเจ้าประจำนะครับ อุปกรณ์แต่ง Majorette เนาะนี่นะครับ วันนี้เป็นช่วงล่างแต่งของเจ้ารีโว่นะครับ แบบติดกาวนะ นี่ครับเป็นงานเรซินนะนี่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 เห็นไหมมีแหนบนะครับ มีชุดเฟืองท้าย มีโช้คอัพนะครับ สามารถติดกาวไปกับเจ้าตัวรถ Majorette ได้เลยนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ มีบาร์ด้านหลังนะ เห็นไหมนะครับเซาะร่องเป็นสี่คูณสี่ด้วย สวยๆเลยนะครับ ติดที่ขอบกระบะท้ายนะ แจมนะครับ แล้วก็มี snorkel นะครับ อันนี้ นี่นะครับ ติดที่ข้างประตูข้างแก้มรถนะครับ ตัวกรองอากาศ snorkel เนาะ อันนี้ อันนี้เขาแถมมาให้นะครับ ให้มาลองติดเล่นดูเนาะ อ่า ก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะใช้เจ้าคันนี้นะ เจ้ารีโว่สีบอลคันนี้นะครับ ในการเป็นนายแบบสุดหล่อมา ชึบ อ่า ก็เหมือนเดิมนะครับ จะทำช่วงล่างก็ต้องเจาะท้องนะครับ เจาะท้อง เอาพื้นท้องออกให้ได้ก่อนนะครับ ซึ่งคันนี้ผมเจาะไว้แล้วเนาะ จะได้ไม่เสียเวลาในการทำคลิปนะ ก็จัดการนะครับ ไขน็อตออกมาได้เลยเนาะ นี่ครับ ฟึบ อ่า นะครับ เอาช่วงล่างออกมาแบบนี้นะ เป็นชิ้นๆเลยนะครับ ก็จะได้ตัวพื้นท้องออกมานะครับ แกะตัวแกนล้อออกนะ ให้เหลือพื้นท้องเปล่าๆแบบนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรานะ จะเอาเจ้าช่วงล่างรีโว่ตัวเนี้ย เนี่ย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 นะครับ ติดลงไป ติดลงไปใต้ท้องแบบนี้นะครับ โดยใช้กาวตาช้างติดนะครับ เห็นไหม เออ เดี๋ยวปึ๊บ อ่า นี่ เห็นไหมนะครับ ติดลงไปโดยใช้กาวตาช้างนะครับ แต่ปัญหาคือตัวพื้นท้องนะครับ ของเจ้ารีโว่เนี่ยมันไม่เรียบนะครับ เราต้องไปทำการตะไบนะครับ เอาตะไบเนี่ยหรือใช้หินเจียก็ได้นะครับ ปาดตัวเจียลูกหนูนะครับ ปาดเอาไอ้พื้นท้องตรงเนี้ยให้มันเรียบนะครับ อ่า ปาดเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้พื้นท้องเรียบๆประมาณนี้ เห็นไหม นี่ครับผม เนี่ยครับ ใช้เจ้าตะไบแบบเนี้ย เนี่ย ตะไบหน้าเรียบๆอย่างเงี้ยนะครับ ค่อยๆถูเอานะครับ ฝนไปเรื่อยๆนะครับ ให้พื้นท้องจากที่มันมีตุ่มๆนูนๆแบบเนี้ย เรียบเสมอกันแบบนี้นะครับ เพื่อเวลาเราติดตั้งช่วงล่างไปนะครับ มันจะได้สนิทเนาะ อ่า เนี่ย เวลาเราวางช่วงล่างไปแบบเนี้ยปุ๊บ เนี่ยทากาวไปนะครับ มันจะได้แนบสนิทกับตัวพื้นท้องนะครับ มันจะได้แน่นแข็งแรงเนาะอ่า อ่าเดี๋ยวเริ่มติดจากด้านหน้าก่อนนะครับ ด้านหน้าจะง่ายที่สุดนะครับ ด้านหลังต้องมีการตัดแต่งเล็กน้อยเนาะ ก็นะครับ เอาตัวแกนล้อนี่ออกทิ้งไปก่อนนะครับ ปึ๊บ แล้วก็นี่ครับ วางชุดช่วงล่างนะครับ ลงไป แบบนี้ลองทาบดูก่อนนะครับ อ่า แล้วก็ใช้กาวตาช้างนะครับ หยอด อ่าไม่ค่อยชอบงานกาวตาช้างก็ตรงนี้แหละครับ เคยผิดพลาดแล้ว มันทำให้เสียของเนาะ จึ๊บ แต่งไว้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เอาช่วงล่างมานะครับ ติดตั้งลงไปเนาะนี่นะครับ แต้มกาวไว้ประมาณนี้ เอาช่วงล่างค่อยๆวางลงไปให้พอดีนะครับ อ่าก็จะได้ช่วงล่างติดเข้าไปประมาณนี้แล้วนะครับนี่เห็นไหม ด้านหลังนะครับที่สอบถามจากทางเพจมาเนาะ ตัวโช้คนะครับที่ให้มาเนี่ยเนี่ยแกนโช้คตรงเนี้ยนะครับ มันจะติดกับตัวถังตัว body นะครับเนี่ยอ่ามันจะติดกับตัว body แบบเนี้ย นะครับใส่ลงไปอ่ะนะครับมีสองทางคือหนึ่งเจีย body ลงไปนะครับด้วยชุดตัดเหล็กเนาะกับสองนะครับตัดแกนโช้คออกไปครึ่งหนึ่ง นะเราก็จะเลือกทางที่ง่ายที่สุดนะครับคือการตัดแกนโช้คออก อ่ะเดี๋ยวเราใช้ คีมนะครับตัดแกนโช้คทิ้งไปครึ่งหนึ่งเนาะ เพื่อความสะดวกในการทำนะครับปึ๊บ อ่า แล้วก็เดี๋ยวหยอดกาวลงไปนะครับแล้วก็ติดตั้งเข้าไปเหมือนเดิมนะ แบบนี้นะครับ อืมค่อยๆหยอดกาวลงไป นะค่อยๆนะครับใจเย็นๆเนาะ อ้าว ถ้าเลอะขึ้นมานะครับงานเข้านะครับ แล้วก็เอาช่วงล่างนะครับค่อยๆติดตั้งลงไปนะเอาให้ดีนะครับปึ๊บ นี่นะครับติดช่วงล่างเข้าไปได้แบบนี้เป็นที่เรียบร้อยนะจ๊ะ ก็ประกอบ ประกอบล่างกลับเข้าไปประกอบประกอบปึ๊บแบบนี้อ่ายึดน็อตยึดน็อตน็อตหายน็อตหายอ่ายึดน็อต ยึดน็อตกลับเข้าไปเดี๋ยวจะได้ประกอบล้อนะครับอ้าวนี่นะครับยึดน็อตติดเข้าไป ชึบ อ่าแบบนี้ เสร็จแล้วนะครับก็ ประกอบตัวล้อเข้าไปเนาะนะครับโดยการใช้แกนนะครับที่ ที่ทางเพจให้มาเนาะเสียบกับล้อนะครับอันนี้ไปยืมล้อเจ้าวีโก้คันน้ำเงินมาก่อนเนาะ แล้วก็ เสียบเข้าไปกับตัวดุมนะครับปึ๊บ ปึ๊ดจืดอ่านี่ครับผม เสียบเข้าไปนะค่อยๆกดเข้าไปนะครับปึ๊บอ่าแบบนี้ อ่าเดี๋ยวทำให้ดูนะครับใจเย็นๆใจเย็นๆอึ๊บนะครับเสียบเข้าไปแบบนี้ นะครับ อ่าแล้วก็ เอาไปเสียบกับตัวเพลานะครับตัวเพลาตัวเพลาเห็นไหม นะครับเสียบเข้าไป ชึบ แล้วก็กดเข้าไปนะครับกดแกนล้อเข้าไปให้มิดอ่า แบบนี้นะครับ นี่นะครับเมื่อเราประกอบเสร็จเข้าไปแล้วนะครับก็จะได้ Toyota Revo นะครับแบบนี้ เห็นไหม เป็นช่วงล่างแบบยกสูงนะครับแต่คันนี้ มันจะโยกไม่ได้นะครับแบบเจ้าคันน้ำเงินเนาะแต่ว่าเราก็จะได้ช่วงล่างแบบยกสูงสวยๆนะครับ อ่า นี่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 ต่อไปนะครับก็คือการติด ติดบาร์ติด roll bar ด้านหลังนะครับตรงนี้ มามามา ทางเพจนะครับแนะนำให้เอากาวตาช้างนะครับหยอดใส่กับกระบะอะไรไว้ก่อนก็ได้เนาะนะครับไม่ให้หยอดโดยตรงลงไปกับตัวรถตัว ตัว roll bar ตรงนี้เลยนะครับ นี่เดี๋ยวเราจะเอา roll bar นะครับติดลงไปด้านหลังแบบนี้นะ นี่ครับอึ๊บ แบบนี้นี่เห็นไหม อ่ามาเดี๋ยวกาวตาช้างค่อยๆติดกันนะครับ นี่นะครับเอากาวตาช้างหยดลงไปบนพลาสติกใสตรงนี้ก่อนนะครับแล้วใช้ไม้จิ้มฟันเนาะค่อยๆแตะนะครับแต้มขึ้นมาป้ายนะ อืมประมาณนี้นะครับแล้วก็ติดเข้าไปที่ตัวรถนะจึ๊บปึ๊บ นะครับ อึ๊บใจเย็นๆนะครับ อ้าวแค่นี้ครับผม เราก็จะได้รีโว่นี่เป็นไง เดี๋ยวติด snorkel ด้วยไหมนะครับลองดูลองดูไหนๆก็ เล่นให้มันเต็มที่แล้วนะครับ มาเอาเจ้า snorkel นะครับ ป้ายกาวป้ายกาวเนาะ นี่ครับป้ายกาวตาช้างลงไปนะครับ แล้วก็ เอาไปติดกับตัวรถนะครับติดกับตรงด้านหน้าเนาะ ชึบ นะครับ นี่นะครับเราก็จะได้เจ้ารีโว่นะครับ สี่คูณสี่ นะครับติด snorkel แบบนี้ด้วย เห็นไหม นี่ครับจำๆเลยนะครับ ก็ชุดนี้นะครับราคา ประมาณสองร้อยกว่าบาทนะครับครบเซตเลยนะครับได้ snorkel ด้วยได้ roll bar ด้านหลังนะครับแล้วก็ ชุดยกนะครับอ่า หน้าหลังเนาะ ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้นะครับก็เอาชุดยกนะครับแบบงานเรซินปริ้น สาม ดี มั้งถ้าผมดูไม่ผิดนะครับมาให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ชุดยกนะครับ ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อหนึ่งชุดนะคุณจะได้เพลาหน้าและเพลาท้ายนะครับพร้อมแกนล้อมานะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ roll bar ด้านหลังกระบะท้ายนะครับตัวละ เจ็ดสิบบาทนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเออแล้วก็ snorkel เนี่ยอันนี้ผมไม่แน่ใจราคานะครับสนใจไปสอบถามได้ในเพจเลยเนาะ นะครับติดตั้งง่ายนะครับก็อาจจะใช้ฝีมือสักนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าสำหรับมือใหม่นะผมก็ว่ามันก็น่าเอามาลองเล่นดูนะครับก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรเนาะ ใช้หัวแรงเจาะท้องก็ได้นะครับสำหรับชุดนี้ อ่าเดี๋ยวผมนะครับจะปักหมุดนะครับทิ้งไว้ในคอมเมนต์เนาะในวีติดต่อไปที่เพจโดยตรงเลยนะครับถ้าใครสนใจนะครับลองไปสั่งซื้อกันดูได้เนาะ คลิปนี้นะครับถ้าถูกใจก็ช่วยกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะและเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ